มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบรรยากาศอาณาจักรกลางท้องทุ่งนา คาเฟ่ที่บรรยากาศดีสุดๆ ที่ล่าสุดนี้ได้ออกมาประกาศขายแล้วของคู่รักนักร้องอย่างนิวนภัสสรกับเป๊กเปรมณัชนั่นเองค่ะ สำหรับครอบครัวของเป๊กกับนิวเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ เมื่อมีลูกชายสุดน่ารักอย่างน้องสเปซเข้ามาเติมเต็มให้กับครอบครัวทำให้บ้านหลังนี้มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น เมื่อคุณแม่อย่างนิวต้องไปทำงานต่างประเทศ เป๊กก็จะเป็นคนดูแลลูกเองที่บ้านก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยเผยว่าอยากมีลูกมากๆ พยายามมานานถึง 6 ปี อยากมีลูกเลยเดินสายทั้งหมอทั้งมูเตลู หมดเงินไปเป็นล้าน สุดท้ายทั้งคู่ก็มีน้องสเปซเข้ามาเติมเต็มให้กับครอบครัวจนได้ โดยเหตุผลที่ตั้งชื่อลูกชายว่าน้องสเปซเพราะนั่นมีความหมายว่าอวกาศที่ยิ่งใหญ่เพียงใดก็ไม่เท่ากับสเปซที่เรามีให้กัน ซึ่งน้องสเปซนั้นก็ผิวขาวจั๊วน่ารักน่าชังสุดๆไปเลยค่ะวันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบรรยากาศคาเฟ่ของเป๊กนิวที่เพิ่งประกาศขายไปค่ะ เรียกว่าที่นี่เป็นคาเฟ่ที่บรรยากาศดีมากๆ กว้างขวางกลางท้องทุ่งนาในจังหวัดเชียงใหม่ของคู่รักคนบันเทิงอย่างเป๊กนิว โดยล่าสุดนี้นิวนภัสสรได้ประกาศขาย Brand New Feel Good แห่งนี้ คาเฟ่กลางท้องทุ่งนาที่เชียงใหม่ ที่ก่อนหน้านี้มี plan จะกลับมาทำแต่มีเหตุให้ตัดใจ แฟนคลับหลายๆคนก็ใจหายคิดถึงความทรงจำเก่าๆที่เคยมี โดยเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา นิวนภัสสรได้โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว brandnew_nj ประกาศขายคาเฟ่กลางท้องทุ่งนาแห่งนี้ของตัวเอง หลังเคยประกาศขายไปเมื่อปีพ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา แต่ก็มี plan กลับมาทำเองต่อ ก่อนจะตัดสินใจประกาศขายอีกรอบในครั้งนี้ เธอได้ลงภาพพร้อมกับข้อความว่าโอกาสของคุณมาถึงแล้ว ส่งต่อความฝันความอยากมีคาเฟ่กลางนาเชียงใหม่เอาจริงๆก็คิดมากและคิดมานาน รอจะกลับมาทำเองเกือบ2 ปี แต่ก็มีคำตอบที่ว่าพอมีเบบีก็ไม่มีเวลาไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่เหมือนเมื่อก่อน และตอนนี้ต้องบริหารธุรกิจอีกหลายอย่างที่กรุงเทพ เลยตัดสินใจโพสต์นี้อีกครั้ง อยากประกาศหาเจ้าของคนใหม่ สนใจทัก DM ใน IG มาส่วนตัวนะคะ #ที่ดิน #เชียงใหม่ #คาเฟ่เชียงใหม่ #ขายที่ดินเชียงใหม่ ก่อนหน้านี้เมื่อปีพ.ศ. 2564 ในช่วงโควิดที่กิจการคาเฟ่หลายๆแห่งของคนบันเทิงก็ได้ปิดตัวไปเช่นเดียวกัน ทางด้านนิวนภัสสรยังได้ออกมาโพสต์ปิดกิจกรรมร้านอาหารและคาเฟ่แห่งนี้หลังเจอพิษโควิด -19 ขอโทษลูกน้องที่ดูแลไม่ได้ พร้อมมีภาพนั่งชมวิวสวยๆหน้าร้าน Brand New Feel Good แห่งนี้ที่อยู่ท่ามกลางไร่ดอกไม้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมข้อความว่าแย่ที่สุดคือการบอกลาที่ฉันไม่มีโอกาสได้เจอเชียงใหม่เราก็ไปไม่ได้นักท่องเที่ยวก็ไม่มียอมรับว่าการตัดสินใจเลิกจ้างพนักงานเป็นอะไรที่ทำนิวรู้สึกอ่อนแอที่สุดแต่ต้องทำเพราะมันแย่จริงๆแย่แต่ไม่ได้ยอมแพ้นะแค่เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในสิ่งที่มันควรจะเป็นกลับไปปลูกข้าวกลับไปสู่จุดเดิมกลับไปตั้งตัวกลับไปรอเวลาที่เราจะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เหมือนกันขอโทษลูกน้องที่พี่ดูแลไม่ได้ขอโทษลูกค้าที่มาแล้วอาจจะไม่เจอกันตั้งแต่เดือนหน้ากรกฎาคมเราขอปิดกิจการร้านอาหารและคาเฟ่ที่เชียงใหม่ไปก่อนนะคะแต่เรายังปลูกนาทำการเกษตรต่อค่ะตอนนี้ฝากให้กำลังใจกันต่อกับ Feel Good Delivery ที่กรุงเทพ #BrandNewFeelGood งานนี้ก็มีเพื่อนๆและแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกับเจ้าตัวและสามีเป็นจำนวนมากพร้อมบอกว่าหากมีอะไรให้ช่วยก็บอกกันมาได้พร้อมช่วยเสมอ เป๊กกับนิวเป็นคู่รักที่ขยันมากเราจะเห็นข่าวออกมาว่าทั้งคู่ทำงานเปิดธุรกิจนั่นนี่เมื่อปี 2563 ทั้งคู่ก็ผุดกิจการคาเฟ่แห่งใหม่ขึ้นมาทางด้านเป๊กก็ได้เผยภาพอาคารที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างซึ่งเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาพอสมควรแล้วพร้อมเผยชื่อคาเฟ่แห่งนี้ว่า The Wolf House บรรยากาศดีไม่แพ้คาเฟ่ Brand New Feel Good เลยเพราะเป็นพื้นที่พูลวิลล่าติดขอบลำธารใกล้ชิดกับธรรมชาติ เรียกว่าเป็นครอบครัวที่ขยันสุดๆไปเลยค่ะส่วน Brand New Feel Good ที่ได้ประกาศขายไปเพราะเมื่อมีเบบีแล้วนิวก็ไม่มีเวลาไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่เหมือนเมื่อก่อนและตอนนี้ต้องบริหารธุรกิจอีกหลายอย่างที่กรุงเทพนั่นเองท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไปแอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้างท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ